ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะ คุณครูที่ดูแลงานวัดผลนะคะ และเชื่อว่าน่าจะเป็นคุณครูวิชาการด้วยนะคะ ที่นั่งอยู่ณที่นี้ คือสนขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะคะ ในการประชาสัมพันธ์ตัวหนังสือหรือเอกสารที่จะไปยัง สถานศึกษาของท่านเนี่ยกำลังดำเนินการอย่างเร่งรีบที่สุดนะคะ คือว่า ในช่วงนี้เห็นว่าหลายๆโรงเรียนนะคะทยอย สอบนักเรียนนะคะ แล้วก็ทำการ ให้นักเรียนเนี่ยหยุด เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่ถึงวันสิ้นสุด หรือว่าวันที่ปิดภาคเรียนตามประกาศของสพฐเนาะ ดังนั้น จึงได้รีบมาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตแชร์ สไลด์ คร่าวๆนะคะสนเดียวเนี่ยจะขออนุญาตดำเนินการกิจกรรมของภาษาไทยนะคะ ในช่วงของปิดภาคเรียนนะคะ ไม่ได้ประชุม ไม่ได้อบรมนะคะ แต่เป็นการเชิญชวนให้สถานศึกษาได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านนะคะ โดยดำเนินการกับทั้งตัวนักเรียนนะคะ คุณครูผู้สอนนะคะ ตลอดจนสถานศึกษา ก็จะได้รับรางวัลในระดับต่างๆนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้บังคับให้โรงเรียนได้ดำเนินการนะคะ แต่ขอความร่วมมือนะคะ อย่างเช่นในส่วนของนักเรียนเนี่ย เป้าหมายคือนักเรียนที่ปิดเทอมนะคะ จะมีปัญหาว่าพอเปิดเทอมมาตัวหนังสืออักษรต่างๆที่เคยร่ำเรียนไปนะคะ ความรู้เหล่านั้นสูญหายหรือมีน้อยลงนะคะ ดังนั้นจึงได้คิดที่จะให้นักเรียนเนี่ยทำสมุดเขียนคัดจัดเก็บความรู้ เราใช้ชื่อนี้เราไม่ใช่ใช้คำว่าบันทึกการอ่านแล้วนะคะ เนื่องจากว่า ให้นักเรียนเนี่ยไปเขียนด้วยแล้วก็ คัดด้วยนะคะ เป็นการเขียนแบบสวยๆนะคะ แล้วก็เป็นการจัดเก็บความรู้ ซึ่ง รายละเอียดต่างๆของปสองขึ้นปหนึ่งขึ้นปสองนะคะ เด็กปสองเนี่ยที่จะขึ้นมาเนี่ยนะคะ ที่จะเลื่อนชั้นเนี่ยก็จะทำผลงานสมุดเขียนคัดจัดเก็บความรู้ ซึ่งรายละเอียดต่างๆสนเดียว ได้ใส่ไปใน เอกสารแนวทางการปฏิบัติเรียบร้อยแล้ว ทั้งนักเรียนครูผู้สอนและสถานศึกษานะคะ โดยได้อำนวยความสะดวกเรื่องของปกนะคะ สมุดเขียนคัดจัดเก็บความรู้นะคะ ให้รูปแบบไป โรงเรียนสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนได้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มภาระใดๆ ใช้สมุดเก่าของนักเรียนก็ได้ที่ยังเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ โรงเรียนก็ทำปกให้นักเรียนแปะไปลงบนปกเดิมให้กลายสมุดนั้นน่ะกลายเป็นสมุดเขียนคัดจัดเก็บความรู้นะคะแล้วปกเนี่ยมันจะเป็นบอกว่าขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่นะคะดังนั้นเด็กป หนึ่งเนี่ยจะยังไม่ได้ทำเด็กที่จะขึ้นชั้นป หนึ่งนะคะ จะเริ่มทำตั้งแต่เด็กที่จะเลื่อนขึ้นไปที่ชั้นป สองจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามถ้ามีโรงเรียนขยายโอกาสนะคะโดยป หนึ่ง สองป สองกับป สามเนี่ยก็จะมีรูปแบบของการเขียนคัด อย่างหนึ่งนะคะองค์ประกอบจะเล็กๆน้อยๆนะคะไม่หนักหนามากให้ให้พอทำได้นะคะพอสี่ ห้า หกก็มีความละเอียดขึ้นมานิดหนึ่งต้องสรุปใจความได้ส่วนชั้นมัธยมเนี่ยก็ให้รู้ถึงแหล่งที่มาด้วยนะคะให้รู้จักการให้เครดิตกับผู้ที่เราไปอ่านบทความหรือแสวงหาความรู้จากแหล่งต่างๆเพราะว่าตั้งแต่ป สี่ จนถึงม สามเนี่ยสามารถที่จะอ่านอะไรต่างๆจากบนออนไลน์ได้นะคะดังนั้นต้องรู้จักให้เครดิตของผู้ที่เขียนหรือว่าให้ข้อมูลตรงนั้นลงลงมาในสมุดเขียนคัดจัดเก็บความรู้อันนี้เป็นการเชิญชวนนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยทำในระหว่างหนึ่งเมษายนจนถึงสิบห้าพฤษภาคมนะคะเมื่อเปิดเทอมมาก็นำสมุดนั้นมาส่งให้กับครูประจำชั้นในปีถัดไปนะคะแล้วคุณครูโรงเรียนเนี่ยก็ดำเนินการให้คะแนนซึ่งเกณฑ์การให้คะแนนต่างๆสน.ได้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึงมอบเกียรติบัตรซึ่งจะเป็นรางวัลระดับสถานศึกษาสน.ก็ได้ทำแบบของเกียรติบัตรส่งไปให้อยู่ในลิงก์เรียบร้อยแล้วอยู่ใน คิว อาร์ Code ที่จะแนบไปกับหนังสือนะคะส่วนคุณครูผู้สอนค่ะ สำหรับคุณครูผู้สอนที่ได้รับ มอบหมายหน้าที่ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะให้เป็นผู้ดำเนินกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านใดๆก็ตามท่านสามารถที่จะรวบรวมผลงานแล้วส่งคัดเลือกครูต้นแบบส่งเสริมการอ่านนะคะซึ่งเป็นรางวัลระดับสพท เป็นรางวัลระดับชาตินะคะโรงเรียนเขาแบ่งเป็นสี่ประเภทตามขนาดโรงเรียนนะคะขนาดใหญ่พิเศษซึ่งสระบุรีของเรามี เขตหนึ่งของเรามีโรงเรียนเดียวคืออนุบาลสระบุรีดังนั้นอนุบาลสระบุรีอย่าให้เสียโอกาสตรงนี้ไปนะคะ โรงเรียนขนาดใหญ่ ขนาดกลางและขนาดเล็กสี่ขนาดนี้นะคะ คุณครูในสถานศึกษาสามารถที่จะ ทำผลงานขึ้นมาได้แต่ให้ส่งที่ระดับสถานศึกษาของตนเองก่อนสมมุติว่าแต่ละโรงเรียนอย่างอนุบาลสระบุรีเนี่ยมีคุณครูที่รับผิดชอบอยู่หลายท่าน ทุกท่านสามารถที่จะทำผลงานได้นะคะแต่ว่าจะต้องส่งมาให้สถานศึกษาตั้งกรรมการพิจารณาผลงานในเบื้องต้นแล้วแต่ละสถานศึกษาที่มีคุณครูส่งผลงานจะต้องเป็นผู้คัดเลือกผลงานตามเกณฑ์นะคะแล้วส่งผลงานที่ อยู่ในเกณฑ์หรือ สูงกว่าเกณฑ์เพียงหนึ่งผลงานเท่านั้นนะคะมาที่เขตพื้นที่ ดังนั้นเขตพื้นที่จะรับได้เต็มที่ ใน หนึ่งร้อยสิบหกผลงานจากโรงเรียนละเพียงหนึ่งผลงานเท่านั้นนะคะ โรงเรียนหนึ่งจะส่งได้เพียงหนึ่งผลงานดังนั้นคุณครูในแต่ละโรงเรียนต้อง ทำผลงานส่งมาที่โรงเรียนตนเองก่อนเพื่อที่จะตั้งคณะกรรมการตามไทม์ไลน์ที่สนเดียวได้ให้ดูตรงนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดจริงๆจะไปสามารถดูได้และศึกษาได้ขอให้คุณครูอ่านเกณฑ์อย่างละเอียดนะคะแล้วเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ผลงานระดับเขตพื้นที่ด้วยและก็ระดับชาติด้วยระดับเขตพื้นที่ถ้าโรงเรียนส่งมาและได้รับการคัดเลือกจากเขตพื้นที่นะคะจะมีการอ่านผลงานหนึ่งรอบและก็จะมีการนำเสนออีกหนึ่งรอบสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และได้รับ ได้รับให้มานำเสนอที่สำนักงานเขตพื้นที่นะคะก็จะมีแค่สิบสองท่านไม่เกินนี้นะคะที่จะมานำเสนอในระดับเขตพื้นที่และในสิบสองท่านนี้ก็จะมีเพียงสี่ท่านเท่านั้นที่จะได้รับโล่เกียรติยศจากเขตพื้นที่และได้รับเกียรติบัตรและประกาศจากสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะอันนี้เป็นรางวัลระดับเขตพื้นที่ด้วยและรางวัลระดับชาติด้วยไม่อยากให้คุณครูที่ทำผลงานมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลาดโอกาสตรงนี้ไปส่วนระดับสถานศึกษาค่ะ เราจะให้รางวัลกับโรงเรียนที่ทำกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านได้ถึงห้ากิจกรรมตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะดังนั้นในช่วงปิดเทอมนี้เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลและประมวลกิจกรรมนะคะ ตามหัวข้อที่ให้ไปนะคะทำเป็นอินโฟกราฟิกห้ากิจกรรมอินโฟกราฟิกละหนึ่งกิจกรรมนะคะทำแล้วนำเสนอตามสื่อประชาสัมพันธ์ได้หนึ่งช่องทางนะคะแต่อันนั้นเราจะไม่ได้นำมาพิจารณาเราจะพิจารณาเมื่อถึงช่วงเวลาของการนำผลงานเข้าสู่ระบบ Google Form ในวันที่สองถึงสิบห้าพฤษภาคมเดือนนี้เดือนมีนาคมเดือนหน้าเดือนเมษายนดังนั้นตลอดเดือนเมษายนสถานศึกษาสามารถที่จะประมวลภาพกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านตลอดปี สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาให้ได้ห้ากิจกรรมนะคะทำเป็นอินโฟกราฟิก เซฟเป็นไฟล์ภาพนะคะแล้วก็รอถึงวันที่สองพฤษภาคมให้กรอกข้อมูลใน Google Form เพียงช่องทางเดียวเท่านั้นเพื่อขอรับรางวัลโรงเรียนใดที่ส่งเข้ามาตามเกณฑ์นะคะเราจะประมวลผลและประกาศรายชื่อมอบเกียรติบัตร นะคะสถานศึกษาส่งเสริมนิสัยรักการอ่านปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะไม่มีระดับนะคะขอเพียงแค่ท่านส่งเข้ามาตามรูปแบบที่เราได้แจ้งเอาไว้ท่านก็จะมีโอกาสเป็นสถานศึกษาส่งเสริมนิสัยรักการอ่านค่ะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆและถ้านักเรียนของเรานะคะได้รับเกียรติบัตรในระดับสถานศึกษา นะคะโรงเรียนเราก็สามารถที่จะจัดเก็บตรงนี้เป็นหนึ่งผลงานของเราที่จะส่งเสริมนิสัยรักการอ่านได้เนาะคุณครูเป็นผู้ที่ ส่งผลงานคัดเลือกต้นแบบส่งเสริมการอ่านโรงเรียนเป็นสถานศึกษาส่งเสริมนิสัยรักการอ่านสามส่วนผนวกกันก็จะส่งเสริมให้สำนักงานเขตพื้นที่ของเรากลายเป็นสำนักงานเขตพื้นที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านนะคะดังนั้นจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะคะโรงเรียนทุกโรงเรียนได้ ให้ประโยชน์แก่ตนเองนะคะแล้วก็เชิญชวนนักเรียนที่พร้อมที่จะทำสมุดเขียนคัดจัดเก็บความรู้นักเรียนที่ไม่พร้อมไม่ต้องไปบังคับน้องนะคะนักเรียนที่พร้อมเขาก็จะได้เกียรติบัตรในระดับต่างๆที่สถานศึกษาจะ คัดเลือกตามระดับรางวัลนะคะเหมือนเดิมค่ะมีเพชรนะคะมี ทองมีเงินมีทองแดงแล้วก็มีระดับเข้าร่วมห้าระดับนะคะซึ่งสนเดียวได้ทำเกณฑ์ส่งไปใน Google Form นะคะ คิว อาร์ Code ที่แนบไปกับหนังสือซึ่งหนังสือนี้จะออกไม่น่าจะเกินสัปดาห์นี้นะคะก็จะถึงสถานศึกษาแล้วนะคะรวมทั้งขอให้ทุกโรงเรียนได้ทำการตอบแบบสำรวจนะคะแบบสำรวจที่จะอยู่ในหนังสือนำเช่นเดียวกันนั้นน่ะอันนั้นขอให้โรงเรียนดำเนินการทุกโรงเรียนเพื่อที่จะเป็นข้อมูลที่จะตอบนโยบายของสพฐในเรื่องของการส่งเสริมการ รักการอ่านตลอดชีวิตนะคะส่งเสริมการอ่านตลอดชีวิตนะคะว่าสำนักงานเขตพื้นที่เรามีเรื่องของห้องสมุดเรื่องของการดำเนินการส่งเสริมการอ่านในสถานศึกษานั่นเองนะคะดังนั้นมีอยู่สี่ part ด้วยกันคือการตอบแบบสำรวจการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียนครูผู้สอนแล้วก็สถานศึกษานะคะอันนี้เป็นการพูดแบบรวบรัดนะคะก็หวังว่า สถานศึกษาทุกแห่งจะให้ความสนใจและก็ให้ความร่วมมือด้วยดีเช่นเดิมนะคะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ